แล้วเจอกัน เฮ้ยนี่ขับมอไซค์มาเลยเหรอ
ครับพี่
โอ้โห โหดมากอ่ะ
หมายเลขสิบครับ
เลขอะไร
ครับมาคนเดียวครับ
พี่วรัตน์พี่วรัตน์
ต้องแย่เลยครับ เดี๋ยว
สีขาวรอผลสองท่าน แจกแล้วพี่เข้าข้างในได้เลยครับ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวรอของด้วยก่อน
ได้
เอาเอาเอาของด้วยก่อน
ครับพี่ขอบคุณครับ
รถใส่ของ จอดรถก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรดับรถได้
ก่อนได้เลย
ไม่เป็นไร
คิวพี่เอาเลยครับจอดได้เลยเต็มที่เลยพี่
ตรงไหนครับป๋า
แล้วโค้งนะฮะ ตั้งเลย
นี่ครับป๋า
มีสามโลนะครับวันนี้
นะโลแรกเป็นอะไร
โลแรกเป็นเป็นเป็นเสือครับ
จัดเลยพี่
โลที่สอง
เป็นสะโพกครับ
แล้วโลที่สามนะ
เป็น pork chop
จบโลที่สามยังเหมือนเดิมไหม
จบโลที่สามไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
วนไม่ได้ละ
เสียทรงละ
จอร์จมีเบียร์มีเหล้าหรืออะไร
เบียร์ครับเอาเบียร์มา
เรามีเหล้านะ รวมโต๊ะเลยพี่ มา พี่ เอาปูนหน่อย หนาวดิ อันนี้ไม่ขม
ครับ
Flaming flowers that brightly blaze.
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเยือน อยากเป็นชาติทะเล พระโลกประเทศชาติไทยทะเลไม่ใช่ชโย
มาลุยกัน
คนเดียวในใจ อาจจะดู ว่าง่ายแต่ใจ มันรัก
ก่อนที่จะเล่นเพลงนี้ต้องขอขอบคุณ พี่ต้น พี่หลัง พี่รัฐแล้วก็ลิมด้วยที่ให้เกียรติผมกลับมาช่วยแจมเพลงนี้
ใช่แล้วก็แล้วก็อย่างหนึ่งเนาะ ไอ้ต่อพอเวลากูเรียกมึงมา
ครับ
ที่เรา เอาต่อมามาช่วยเนาะ
อืม
สิ่งหนึ่งคนที่ น่าจะรู้สึกที่สุดและเขา ใจใหญ่ที่สุดก็คือรัฐนะ
ครับขอเสียงตบมือให้พี่รัฐหน่อยครับ
เขาเหมือนเมียหลวงแล้วกูไปเอาเมียน้อยกลับมาใหม่เลย เรื่องไหมมันเหมือนกับเออ โอ้ยสัส มึงทำอะไรมึงเกรงใจเมียกูด้วย
อ่ะ
ไปไปไป
ฟังเพลงนี้นะครับพี่น้องครับ ร้องกันดังๆนะ
อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไร แล้ววันนี้จะทำอะไร อยากจะเห็นว่าเธอมีความสุขจะได้รู้ว่าฉันนั้นทำถูกที่ปล่อยมือของเธอ ก็อยู่กับเขามันดีใช่ไหม และนิสัยเขาเป็นยังไง ต่างกับฉันและเกินทุกอย่างหรือว่ามันไม่เคยสว่างทางที่เธอแยกไป ก็เพราะฉันนั้นยังฝันอยู่ จมในวันเก่าๆของหัวใจ ฝึกมองถึงแม้เธอจะใกล้ตาย ก็ยั คงเตือนว่าอย่าห่วงเธอแต่กลับเป็นใจฉันเองที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือกลับเป็นใจฉันเองใจไม่ยอมจะปล่อยเธอให้หลุดลอยไป ตัดพ้อตัวเองเสมอ กับเรื่องเดิมๆอย่างนั้น ที่ผ่านมาแล้วฉันคือความสุขไม่ต้องห่วงฉันเป็นแค่ความสุขเก่าอันเดิมของเธอ ก็เพราะฉันนั้นยังฟังอยู่ จมในวันเก่าๆของหัวใจ แต่มองถึงแม้จะจะใกล้ตาย ก็ยังคงเตือนว่าอย่าห่วงเธอแต่กลับเป็นใจฉันเองที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือกลับเป็นใจฉันเอง ใจไม่ยอมจะปล่อยเธอแต่กลับเป็นใจฉันเองที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือกลับเป็นใจฉันเอง พ่ายแพ้ความอ่อนแอไม่อดทนและนี่คือคน เหตุผลไม่มีในใจฉันหรอก อีช้าเกินไปจนลืมที่บอกว่าเธอกับฉันมันคนละทางห่วงกับหึงมันเส้นบาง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 เท่านั้น บางบางเท่านั้น ที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือกลับเป็นใจฉันเองใจไม่ยอมจะปล่อยเธอแต่กลับเป็นใจฉันเอง ที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือกลับเป็นใจฉันเอง ใจไม่ยอ มจะปล่อยเธอให้หลุดลอยไป ให้หลุดลอยไป ให้หลุดลอยไป
ขอบคุณครับ
มึงมึงก็ระวังด้วยเมียกูนั่งฟังนะ กูว่าแอบหยิบเงินจากกองกลางกูมาแล้ว
อ๋อแสดงว่ามึงโกหกเขาเหรอครับ
ครับผมบอกว่าตัวละสามพัน
ไอ้เชี่ย ถึงว่าตอนมึงจ่ายทำไมมึงคุยกับกูว่าจ่ายสบายเลยจริงแล้วลำบากใช่ไหมเพื่อน
สามพัน ฉันบอกเมียฉันว่าสามพันนะเมียมีความสุขร่วมกันมากกว่านี้แล้วก็ มีรูปแบบที่ ที่ดีขึ้นพี่จะเก็บทุกอย่างที่พี่พลาดในวันนี้นะ ไปพัฒนาต่อไปว่า มันเกิดขั้นตอนอะไรบ้าง
นะ
ครับแล้วก็ขอบคุณเบียร์สิงห์เนาะ
เออ
ที่ว่าฉันไปขอเงินเขาแล้วเขาให้ด้วยนะ
ครับ
มาทำงานเนี่ย
เออ
แล้วก็ทุกคนควรดื่มสิงห์ช่วยฉันนะ เราจะได้มีงานต่อ
เย่วันนี้เราดื่มสิงห์หมดผมผม
อ้าวมายก
เย่เอาชนชนทุกคนชน
เอาเด็กๆเพื่อนไอ้ไอ้ดกมึงได้อยู่เนี่ย
เออ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อติดตามการรับชมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ